ตอนแรกที่รถถังเจอซุปเปอร์เล็กผมคิดว่าไฟท์นั้นเนี่ยรถถังควรเป็นฝ่ายชนะ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าวิเคราะห์รถถังกับซุปเปอร์เล็กภาคสองหน่อย ผมคิดว่า ซุปเปอร์เล็กสู้รถถังไม่ได้หรอก คือแม้ว่าการฟันธงหรือว่าการวิเคราะห์ออกไปเนี่ยอาจจะทำให้ กองเชียร์ซุปเปอร์เล็กอาจจะรู้สึก เฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นทำไมคิดว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายสู้รถถังไม่ได้ คือให้แยกแบบนี้ก่อนนะ มีบางช่อง ที่เชื่อเหอะเขาจะฟันธงว่าซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะรถถัง และจะมีบางช่องที่เชื่อว่ารถถังจะเป็นฝ่ายชนะซุปเปอร์เล็ก เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน บางวันผมก็ฟันธงว่าแมนยูจะชนะ บางวันผมก็ฟันธงว่าแมนยูสู้ไม่ได้ แค่การวิเคราะห์และการคาดคะเนผลที่จะออกนะครับ ส่วนผลการชกจริงเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่อันนี้เมื่อเขาคอมเมนต์ถามผม ผมก็จะตอบไปตรงๆว่า ผมคิดว่ารถถังจะเป็นฝ่ายชนะ พูดถึงฟอร์มก่อนหน้านี้ที่รถถังเคยเจอกับซุปเปอร์เล็กก่อน จำนวนมากมองว่าซุปเปอร์เล็กชนะ อีกจำนวนหนึ่งมองว่าไฟท์นั้นรถถังต่างหากที่เป็นฝ่ายชนะ บางคนบอกว่าจังหวะลื่นล้มนั่นน่ะ มีส่วน บางคนบอกว่าจังหวะนั้นมันโดน แต่บางคนก็บอกว่าไอ้จังหวะที่เหมือนกับโดนก็จริง แต่มันไม่ได้ทำให้มึนพอที่จะต้องนับรถถัง ไม่มีอาการไม่มีแสดงออกว่ามึน มันหลากหลายแง่มุมนะ โดยส่วนตัวนะผมคิดว่ารถถังไม่ควรโดนนับ แล้วก็ครั้งนั้นเนี่ย ตอนนั้นผมคิดว่ารถถังจะเป็นฝ่ายถูกชูมือด้วย แต่ถามว่าห่างไหมไม่ห่าง เพราะว่าสูสีออกเสมอก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันมีกฎเสมอนะ แต่มันไม่มีกฎเสมอ ผมคิดว่าออกเสมอได้เลย แต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนว่าต้องเป็นฝ่ายชนะวันนั้นผมมองว่ารถถังชนะ ส่วนในไฟท์ที่สองผมคิดว่ารูปเกมจะมีความคล้ายกัน อาวุธรถถังก็ประมาณนั้น รถถังเนี่ยเก่งเรื่องศอก ศอกของรถถังไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นจะเข้าไปเพื่อที่จะฟันปั้ง ฟันปั้ง เจอโอกาสแล้วฟันปั้งใช่ไหม แต่ของรถถังมันเป็นการใช้ศอกเพื่อเคาน์เตอร์ ให้นึกภาพหมัดเคาน์เตอร์ หมัดเคาน์เตอร์ไม่ได้อยู่ๆแบบเข้าไปแล้วต่อยเปรี้ยงไม่ใช่ แต่มันคือการอย่างเช่น มือหน้า ตบแขนลงฟันคู่ต่อสู้ต่อยมา เอาแขนหน้าดันดันแขนของคู่ต่อสู้ขึ้น ดันวิถีหมัดของคู่ต่อสู้ขึ้น แล้วเคาน์เตอร์อ่ะอันเนี้ยคือหมัดเคาน์เตอร์ แต่รถถังจะใช้พวกจังหวะเคาน์เตอร์แบบเนี้ย ทักษะ boxing พวกเนี้ยถูกเขาเรียกว่า mix เอาศอกเข้าผสมอะแล้วมันได้ผลดี เพราะฉะนั้น ผมยังยืนยันเหมือนครั้งหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปจัดอันดับคนที่ใช้ศอกเก่งที่สุดอะ ผมมองรถถังคืออันดับหนึ่ง แล้วผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วในวันนั้นว่าที่ซุปเปอร์เล็กเลือดออกก็ เป็นเพราะศอกของรถถัง ส่วนถ้าเกิดจะให้มองฟอร์มในปัจจุบันคือแน่นอนทั้งคู่ก็เก็บประสบการณ์เก็บเลเวลมาเรื่อยๆนะ ซึ่งรถถังเนี่ยตั้งแต่ไปซ้อมกับแสงอาทิตย์อ่ะผมมองว่าตอนนี้เขาเก่งเกินไปจนซุปเปอร์เล็กน่าจะต้านทานไม่อยู่ แต่มันจะมีอีกหนึ่งปัจจัยนะที่อาจจะทำให้เราแบบตกตะลึงก็ได้ก็คือ ถ้าเกิดผมจำผิดขออภัยนะ รู้สึกว่าจะเป็นแคนาดาหรืออเมริกาเนี่ย ผมไม่แน่ใจซุปเปอร์เล็กไปฝึกอะไร ถ้าเขาไปได้ทักษะ boxing แบบสไตล์ที่เพชรทนงไปฝึกมา จากแคนาดาเหมือนกันใช่ไหม ผมว่าอันนั้นแหละอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่เราอาจจะได้เห็นซุปเปอร์เล็กอีกเวอร์ชันหนึ่งความรู้ด้าน boxing ของ ฝั่งยุโรปอะ คือใครจะไม่ยอมรับก็แล้วแต่แต่ผมคิดว่าถ้าเรามองอันดับโลกอะพวก boxing อะพวกฟลอยด์พวกอะไรต่างๆอะ มันอยู่แถบโน้นทั้งนั้นเลยแถบอเมริกาแถบยุโรปแถบพวกเม็กซิกันอะไรพวกนี้นั้นเลยพวกใช้หมัดเก่งๆจะอยู่แถวนั้นกันเพราะฉะนั้นทักษะการใช้หมัดและเทคนิคที่คาดไม่ถึงอ่ะมันต้องไปเรียนมาจากที่โน่นซึ่งผมคิดว่าถ้าหากรถถังจะแพ้นะก็แพ้ต่อเมื่อแบบซุปเปอร์เล็กไปได้อะไรบางอย่างมาที่เรานึกไม่ถึง หรือเขาอาจจะเปลี่ยนสไตล์ไปเลยกลายเป็นแบบต่อยแบบอย่างกับเคียมรันนาบติอะไรเงี้ยคือแบบใช้หมัดขั้นสุดไปเลยคือถ้าเกิดเขากลับมาแล้วกลายเป็นแบบโอ้ยปล่อยหมัดไม่แพ้เคียมรันเลยอะไรเงี้ยผมว่ารถถังแย่แน่ แต่ถ้าเกิดเอาณตอนนี้ก่อนนะเอาตอนแบบที่เรายังไม่รู้ยังเป็นเครื่องหมายคำถามอยู่ว่าเขาไปฝึกอะไร เขาไปได้อะไรมาบ้างเอาข้อมูลเท่าที่มีณตอนนี้ผมคิดว่ารถถังจะเป็นฝ่ายชนะซุปเปอร์เล็กและครั้งนี้ผมคิดว่ากรรมการจะชูมือง่ายกว่าเดิมด้วย